คลิปเสียงคุณมันชัดมากที่คุณอ้างถึงพวกเรา คุณเลิกทำพฤติกรรมเอาชื่ออ้อไปแอบอ้าง บอกว่าจะต้องมาลงพื้นที่กับอ้อวันที่1เป็นทีมงานต้นอ้อ แล้วอ้างว่าพี่หนุ่มจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้ 20,000 กว่าบาท พี่หนุ่มไม่ได้รู้จักคุณเป็นการส่วนตัว ฝากบอกนะพ่อนะ อย่าทำนะคะ ช่วงหนึ่งเห็นว่าอ้อฉ่ำเลยเหน็บอ้อดีเลย ตอนนี้ทำไมมาแอบอ้างอ้อแล้วอ่ะ คุณก็ไปหาคนที่ คุณอวยอ่ะ ให้เขามาสนับสนุนคุณสิ ให้เขามาช่วยคุณสิ คุณไม่ชอบอ้อนี่ทำไมคุณเอาอ้อไปโหนแบบนั้น เอาไปโหนในเรื่องไม่ดีด้วยจริงๆอ้อไม่ได้อยากจะให้ค่าหรืออะไรให้มันมีแสงหรืออะไรมากมาย แต่ถ้าคุณเห็นไลน์นี้ คุณควรหยุดพฤติกรรมนี้ เราไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะ
ขอบคุณพี่น้องคนใต้ทุกคนนะครับ ที่เอ็นดูผม ขอบคุณพี่น้องสุราษฎร์นะครับ ที่ให้ใจพ่อน้องเพชรนะครับ ผู้ชายคนนี้ครับ ให้ใจจริงๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
มีเรื่องดราม่าผุดขึ้นมาชวนให้ต่อมเผือกกระตุกกันรัวๆอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะได้ออกมาไลฟ์สดฟาดเดือดถึงคนคนหนึ่งไม่ขอเอ่ยนาม แต่มีพฤติกรรมแอบอ้างว่าเป็นทีมงานของต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะในการช่วยชนกับกลุ่มเชื่อมจิต โดยไม่ได้แอบอ้างแค่ว่าเป็นหนึ่งในทีมของต้นอ้อเท่านั้นนะคะ แต่ยังพาดพิงไปถึงทนายอนันต์ชัย อี้แทนคุณและก็หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรคนดัง ที่เป็นคู่พิพากหลักของกลุ่มเชื่อมจิตนั่นเองค่ะ โดยในไลฟ์เมื่อวานนี้นะคะ 29 กรกฎาคมค่ะ ต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะได้เล่าว่ามีประเด็นเกิดขึ้นกับตนค่ะ มีคนคนหนึ่งเนี่ยแจ้งมาทางตนบอกว่ามีคนเอาชื่อของตนหนุ่มกรรชัย ทนายอนันต์ชัย และก็อี้แทนคุณ ไปพูดแอบอ้างเพื่อยืมเงินนะคะ ซึ่งคนที่เขาแจ้งมาถามว่าตนได้ support บุคคลคนนี้จริงไหม แล้วบุคคลคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับทีมอเวนเจอร์หรือไม่ต้นอ้อนะคะก็บอกว่าตนรู้ว่าเขาเป็นใครแต่ไม่เคย support อะไรนะคะ แล้วก็ไม่เคยให้ยืมเงิน พี่หนุ่มก็ไม่เคยให้ยืมเงินค่ะ โดยต้นอ้อนะคะยังบอกว่าตนได้ฟังคลิปเสียงจากคนที่แจ้งเข้ามาเรียบร้อยแล้ว คนคนนั้นนะคะเขาอ้างว่าเขาเนี่ยมาทำเรื่องเชื่อมจิต และได้มีการยืมเงินคนคนหนึ่งไปแล้วไม่จ่ายนะคะ แล้วได้เอากลุ่มที่ทำเรื่องเชื่อมจิตไปแอบอ้าง โดยมีการบอกด้วยว่าวันที่ 1 สิงหาที่จะถึงนี้นะคะเขาจะเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานีร่วมกับทีมของตนด้วย และอ้างว่าทำภารกิจเสร็จเดี๋ยวพี่หนุ่มกรรชัยจะเป็นคนจ่ายเงินคืนให้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะต้นอ้อค่ะก็ได้บอกผ่านไลฟ์ไปว่า ถ้าคุณรู้ว่าเป็นเรื่องของคุณ อย่าเอาเราเนี่ยไปแอบอ้าง คุณจะไปไลฟ์สดทำคอนเทนต์สร้างกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเลย แต่คุณเนี่ยอย่าเอาพวกเราเนี่ยไปแอบอ้าง ยิ่งคุณไปเป็นหนี้เขาแล้วเอาพี่หนุ่มไปอ้าง แล้วบอกว่าเป็นทีมงานตนบอกมาว่าเนี่ยทำงานกับตนไม่ใช่แล้ว
คือมันมีประเด็นนิดนึงนะทุกคน คืออ้อขอพูดหน่อยเนาะ เอาเป็นว่าอ้อไม่เอ่ยชื่อนะคะ แต่ว่ามันมีคนแจ้งมาทางอ้อนะคะ อ้อได้ฟังคลิปเสียงหมดแล้วนะคะ มีคนเอาชื่ออ้อ กับพี่หนุ่ม ทนายเปียก อี้นะคะ ไปพูดแอบอ้างนะคะ คุณไปเป็นหนี้เป็นสินกันเราไม่ทราบหรอก นะคะ อ้อเป็นหนี้ใคร อ้อก็ไม่เคยเอาใครไปแอบอ้าง ไม่มีก็คือบอกไม่มี ไม่มีใช้คือบอกไม่มีนะคะ แต่ไปแอบอ้างว่าเดี๋ยวไปเอาเงินกับคนนี้มาใช้ให้ เดี๋ยวคนนี้จะใช้ให้ แล้วก็บอกว่าเนี่ย ต้องมาทำงานกับทีมเรา กับทีมพี่อ้อ เราก็เลยงงว่าทีมงานเราก็มี เราก็รู้นะใครเป็นทีมงานเรา คลิปเมื่อวานนี้เลยค่ะ ที่คนมาร้องเรา คือเขาแค่มาถามว่าเราได้ ไป support คนนี้จริงไหม เราได้ไปช่วยเหลือคนนี้จริงไหม เราได้ไปปกป้องคนนี้จริงไหม แล้วคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ทีมอเวนเจอร์ หรือเปล่า ซึ่งอ้อก็ปฏิเสธว่า รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ไม่เคย support อะไร นะคะ ไม่เคยค่ะ แล้วก็ไม่เคยให้ยืมเงิน เพราะไม่มีเงินให้ใครยืม พี่หนุ่มก็ไม่เคยให้ยืมเงินค่ะ เขาบอกว่าเขามาทำเรื่องเชื่อมจิต เดี๋ยว จะเคลียร์ให้ เขาไปยืมเงินกันเป็นเงินกู้นอกระบบแหละนะคะ อ้อก็เข้าใจสำหรับคนที่โทรมาด้วย นะคะ ซึ่งเขาก็รู้จักกันมานาน แล้วก็เหมือนให้ยืมเงินกัน แล้วไม่จ่าย นะคะ ไม่จ่ายสักที แล้วก็เอาอ้อไปอ้าง เอาพี่หนุ่มไปอ้าง เอาทนายเปียกไปอ้าง เอาอี้ไปอ้าง คือเอากลุ่มที่ทำเชื่อมจิตไปอ้าง วันที่1เนี้ยเขาจะไปสุราษฎร์กับเรา เขาต้องทำภารกิจกับเราก่อน เดี๋ยวเขาจะจ่ายให้ บอกว่าพี่หนุ่มจะเป็นคนจ่ายให้ แล้วก็ฮะ ใช่เหรอวะ แล้วบอกว่าเนี่ยเขาก็ไปพร้อมกับพี่อ้อ ทำกับพี่อ้อมา ทำกับกูเมื่อไหร่ เอาเป็นว่า เขาเคยดีกว่า นะคะ เป็นผู้ชาย อ้อจะบอกไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณรู้ว่าเป็นเรื่องของคุณ อย่าเอาเราไปแอบอ้างนะคะ อย่าเอาอ้อ อย่าเอาทนายเปียก อย่าเอาอี้ อย่าเอาพี่หนุ่มไปแอบอ้างนะคะ คุณจะไปไลฟ์สด คุณจะไปทำคอนเทนต์ คุณจะไปทำข่าว คุณจะสร้างกระแสหรืออะไรแล้วแต่คุณเลย แต่คุณอย่าเอาพวกเราไปแอบอ้าง ยิ่งคุณไปเป็นหนี้เขาแล้วคุณเอาพี่หนุ่มไปอ้าง แล้วบอกว่าเป็นทีมงานอ้อเนี่ยบอกว่ามาทำงานกับอ้อเนี่ยไม่ใช่แล้ว
จากนั้นนะคะต้นอ้อก็ได้บอกว่าคลิปเสียงที่มีคนส่งมาตนได้ส่งไปให้ทุกๆคนที่ถูกพาดพิงฟังหมดแล้วนะคะพร้อมกับฉาเดือดว่าไม่ใช่ว่าเห็นเรามีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็จะมาโยนขี้ให้เราหมดไม่ใช่เอาเราเนี่ยไปอ้างหมดไม่ใช่มีช่วงหนึ่งที่พูดแซะตนดีแล้วตอนนี้เอาตนไปแอบอ้างทำไมซึ่งต้นอ้อก็ได้เล่าอีกด้วยว่าในตอนที่ตนเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสครั้งที่2หลังจากที่ไปกองปราบเนี่ยทีมงานโหนกระแสบอกว่ามีคนโทรเข้ามาในรายการตอนนั้นตนก็ไม่ทราบแต่ตอนนี้ทราบแล้วพร้อมยืนยันว่าตนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคนคนนั้นแต่ตอนนี้เขากลับเอาเรื่องเชื่อมจิตมาอ้างบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยจะเป็นคนเอาเงินมาใช้หนี้ให้จะได้จบๆเพราะไม่อยากให้เสียหายกับเชื่อมจิตเพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นตัวหลักในการทำเชื่อมจิตพูดถึงตรงนี้ต้นอ้อถึงกับลั่นว่าตูงงมากเลยว่าทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้ให้ดิฉันโดนด่าว่าชั่วคนเดียวก็พอไม่ต้องมาเพิ่มเติมความชั่วให้ตนอีกคือเห็นเราเนี่ยมีกระแสข่าวอยู่ก็มาตีต่างแล้วคนที่เขาไม่รู้เขาจะรู้สึกยังไงรับข้อมูลแบบไหน
คลิปเสียงเนี่ยอ้อเอาส่งให้พี่เปียกพี่หนุ่มหรือทุกคนฟังหมดแล้วที่โดนพาดพิงนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นเรามีปัญหาอยู่ตอนนี้คุณก็จะมาโยนขี้โยนบาปให้เราหมดไม่ใช่เอาเราไปอ้างหมดไม่ใช่ มีช่วงหนึ่งก็พูดแซะอ้อดีนะคะ มีช่วงหนึ่งก็พูดแซะอ้อดีแล้วตอนนี้เอาอ้อไปแอบอ้างทำไมขอบคุณน้องคนนั้นนะคะที่มาบอกเรา นะคะแต่ที่จริงเนี่ยมีคนมาบอกเราก่อนหน้านี้อีกคนหนึ่งแล้วค่ะตั้งแต่วันที่เราไปออกรายการโหนกระแสเคสที่อ้อไปกองปราบครั้งที่2แต่ตอนนั้นอ้อไม่ได้รับทราบหรอกทีมงานพี่หนุ่มบอกว่ามีคนโทรเข้ามาในรายการแต่วันนี้ทราบแล้วนะคะตอนที่เขาทักมาทางแอปฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยอ้อก็ยังคิดไม่ออกเขาบอกว่ามีคนแอบอ้างทางเป็นหนึ่งก็คือทางคุณอ้อแล้วก็แอบอ้างพี่หนุ่มแอบอ้างทนายแอบอ้างอี้อ้อก็เลยให้เบอร์โทรเขาไปแล้วเขาก็โทรมาให้อ้อฟังคลิปเสียงทั้งหมดมี2คลิปซึ่งคุยกันน่าจะเป็นเมื่อวานนี้กับวันก่อน ซึ่งอ้อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยเชื่อมจิตที่ทำอยู่นะคะ เริ่มแรกถ้าใครตามเรื่องนี้อ้อทำในนามกลุ่มเป็นหนึ่งก่อนแล้วมีอี้มีเคมา support นะคะเราแยกกันเดินนะคะร่วมกันตีแล้วก็แยกกันเดินไปตรงนี้ตรงนี้ทีไปออก ไปหน่วยงานภาครัฐอย่างอี้กับพี่เคเนี่ยเขาก็ไปสำนักงานตำรวจอย่างอ้อเองไปพม.ไปสำนักพุทธไปสำนักนายกนะสิ่งที่อ้อทำนะคะแล้วเราก็มา support กันจนถึงตอนนี้นะคะเราก็มาร่วมกันเป็นทีมใหญ่ กับศาสนาก็คือกับพี่เปียกกับมหาหมีกับหลายๆท่านดร.อดิเทพนะคะ แต่ตอนนี้คุณกลับเอาเรื่องเชื่อมจิตมาอ้าง นะคะมาอ้างว่า เนี่ยพี่หนุ่มจะเป็นคนให้เงินเขามาใช้หนี้จะได้จบๆเพราะไม่อยากให้เสียหายกับเชื่อมจิตเพราะเขาก็เป็นตัวหลักในการทำเชื่อมจิตกูงงมากเลยว่าทำไมกล้าพูดแบบนี้เนี่ยเขาไปกองปราบด้วยเขาไปออกรายการด้วยนะเป็นทีมของพี่ต้นอ้อนะเอาบาทนี่ ให้ดิฉัน โดนด่าว่าชั่วคนเดียวก็พอค่ะ ไม่ต้องมาเพิ่มเติมความชั่วให้อ้ออีก คือเห็นเรามีกระแสข่าวอยู่ก็ มาตีต่าง แล้วคนที่ไม่รู้อ่ะ เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะรับข้อมูลแบบไหน นะคะ แต่น้องที่เขาโทรหาอ้อเขาก็เห็นแหละ เขาเห็นเขาเคยเห็นอ้อไปลงพื้นที่ช่วยคนในพื้นที่ของเขา เขารู้ว่าอ้อไม่ใช่แบบนั้น เขาถึงกล้าที่จะทักมาหาอ้อแล้วก็ให้ข้อมูลอ้อทุกอย่าง เพื่อเตือนให้อ้อระวัง เตือนให้ผู้ใหญ่ระวัง ว่าบุคคลคนนี้นะคะ เอาพวกเราไปแอบอ้าง
จากนั้นนะคะต้นอ้อก็ได้บอกว่าฝากบอกไว้นะคะ พร้อมกับหลุดว่าเป็นคุณพ่อท่านหนึ่งก่อนจะบอกว่าคุณอยากเป็นอินฟูอยากทำคอนเทนต์อยากจะไปทำเชื่อมจิต คุณจะไปไลฟ์สดทำข่าวไม่มีใครว่าค่ะ แต่คุณมาแอบอ้างว่าเป็นทีมงานของเรา และอ้างว่าพี่หนุ่มเนี่ยจะให้เงินไปใช้ อันนี้ไม่ใช่ บอกว่าทางเราเนี่ยไม่อยากให้มีปัญหาเดี๋ยวให้เราไปเคลียร์ให้ คนนั้นรอหน่อยอย่าทำนะคะ ตนมีคลิปเสียงนะคะ เสียงคุณเลยค่ะ ที่อ้างชื่อพี่หนุ่มเนี่ยชัด อ้างชื่อทุกคนเนี่ยชัดเจนค่ะ
ก็นั่นแหละอ้อฝากบอกไว้นะคะ คุณพ่อ เอาเรียกว่าคุณพ่อดีกว่า นะคะ การที่คุณทำแบบนี้เนี่ย เอาอ้อไปอ้างไม่เท่าไหร่หรอก เอาพี่หนุ่มไปอ้าง เอาทนายเปียกไปอ้างเนี่ย มันใช้ไม่ได้ นะคะ อย่าทำมีปัญหาเรื่องอะไรคุณไปเคลียร์กัน แต่คุณเอาพวกเราไปอ้างเนี่ย มันไม่ใช่คนที่เขาไม่รู้เนี่ย เขาจะมองว่าเราเป็นคนยังไง คุณอยากเป็นอินฟูอยากเป็นอะไรไม่มีใครว่าคุณค่ะ คุณอยากทำคอนเทนต์อยากจะไปทำเชื่อมจิต ไม่มีใครว่าค่ะ คุณจะไปไลฟ์สดทำข่าวไม่มีใครว่าค่ะ แต่คุณมาแอบอ้างว่าหนึ่งเป็นทีมงานของอ้อด้วยสองพี่หนุ่มจะให้เงินไปใช้ด้วยอันนี้ไม่ใช่ อย่าทำนะคะ อ้อมีคลิปเสียงนะคะ เสียงคุณเลยค่ะ ที่คุณอ้างชื่อพี่หนุ่มชัดอ้างชื่ออ้อชัดอ้างทนายเปียก มีแซมมาถึงอี้ส่งให้พี่หนุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งให้ทนายเปียกให้อี้ฟังหมดแล้วค่ะ แล้วเขาบอกว่าวันที่1นี้เขาจะไปสุราษฎร์ด้วย เขาต้องไปจัดการเชื่อมจิตกับเรา เพราะเขาทำมาตั้งแต่ต้น
ต่อมานะคะต้นอ้อก็ได้อ่านข้อความของคนที่แจ้งเรื่องเข้ามานะคะให้ฟังกันแบบชัดๆพร้อมกับฟาดแรงให้เลิกทำพฤติกรรมดังกล่าวและถ้าวันที่1เนี่ยเขาไปสุราษฎร์ตนก็จะต้องเตือนต่อหน้าฝากบอกนะพ่อนะคุณเนี่ยเคลียร์กันเองคุณอย่าเอาเราเนี่ยไปแอบอ้างแบบนี้
อ้อก็ตอนแรกอ้อก็งงแหละนะคะ น้องเขาทักมาทางแอปฟ้าเป็นหนึ่งเนาะ เขาบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับพี่อ้อ มีคนเอาทาง เป็นหนึ่งไปแอบอ้าง เขาบอกว่าพี่ต้องฟังนะ มันมีคลิปเสียง เราก็บอกส่งมาได้ไหมอ้อไม่ได้ไม่ใช่แบบอยากออกมาทำลายอะไรเขานะ แต่เขาเอาเราไปแอบอ้างเราก็ต้องพูด สวัสดีค่ะ สามารถติดต่อพี่อ้อเป็นหนึ่งได้ยังไงคะ มีบุคคลในลักษณะแอบอ้างค่ะ มีบุคคล ในลักษณะแอบอ้างพี่อ้อค่ะ หนูเล่าได้ไหมคะ เราก็บอกว่าค่ะแอดมินเราเป็นคนคุยพี่ยังไม่ได้คุยหรอก ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ เราก็เลยว่าลองส่งรายละเอียดมาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาเอาชื่อมาอ้างค่ะ วันที่1เขาบอกว่าเขาต้องเดินทางไปช่วยสังคมกับพี่ต้นอ้อที่สุราษฎร์ แค่นี้ชีวิตกูก็จะลำบากแล้วมึงจะมาเกาะอะไรกูเอง คนแบบนี้คือจะชอบอ้างบุคคลที่มีอิทธิพลในสื่ออะค่ะเพื่อมายืมเงิน เราก็บอกว่ามีหลักฐานอะไรเพิ่มไหม เขาอ้างที่ไหนคะขอดูรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีคลิปเสียงค่ะแต่หนูอยากอธิบายก่อน เราถามว่าขอดูรูปหน้าเขาหน่อยแล้วอยู่ๆทำไมได้มาคุยกันกับเขา เจอกันที่ไหนยังไงนะคะส่งหลักฐานให้พี่ดูได้ไหม เคยเห็นไปออกสื่อกับพี่อ้อเรื่องเชื่อมจิตตอนนั้นกูก็เอ๊ะเลยค่ะผู้ชายเหรอคะ หนูไม่ทราบว่าพี่รู้จักกันได้ยังไงนะคะไปออกสื่อกับพี่ด้วยเหรอแต่หนูรู้จักเขามานานแล้ว ก็เลยให้เบอร์ไปเลยค่ะพอพูดคำนี้ปุ๊บอ้อให้เบอร์ไปเลยค่ะว่าเคยไปออกสื่อกับเราเรื่องเชื่อมจิตไปออกสื่อใครอะไรอย่างเงี้ยเขาคงไม่ใช่อี้ไม่ใช่อะไรไปแอบอ้างกูหรอกเพราะกูก็ไม่ได้มีเงินทองขนาดนั้นถูกปะก็ให้เบอร์โทรไปแล้วก็น้องเขาก็โทรมาคุยเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วก็ส่งคลิปเสียงมาให้อ้อฟังทั้งหมดที่เขาคุยกันคุณเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้ นะคะโดยเอา ชื่ออ้อไปแอบอ้าง บอกว่าจะต้องมาลงพื้นที่กับอ้อวันที่1เป็นทีมงานต้นอ้อแล้วอ้างว่าพี่หนุ่มจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้ 20,000 กว่าบาทพี่หนุ่มไม่ได้รู้จักคุณเป็นการส่วนตัว วันที่1ก็เขาก็คงจะไปอะค่ะ ถ้าไปอ้อคงจะต้องเตือนต่อหน้าค่ะ ฝากบอกนะพ่อนะ คะคุณไปเคลียร์กันเองค่ะ คุณอย่าเอาเราไปแอบอ้างแบบนี้ค่ะ
จากนั้นนะคะต้นอ้อค่ะก็ได้ฟาดแรงอีกครั้งเป็นการทิ้งท้ายกล่าวว่าช่วงหนึ่งเห็นว่าอ้อเนี่ยฉ่ำเลยคุณก็ไปหาคนที่คุณอวยให้เขาช่วยคุณสิคุณไม่ชอบอ้อนี่ทำไมคุณเอาอ้อไปโหนแบบนั้นเอาจริงๆไม่ได้อยากให้ค่าให้มีแสงอะไรมากมายเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เสพข่าวเหมือนคนทั่วไปที่ออกมาพูดเรื่องเชื่อมจิตที่เขาไม่ได้เห็นด้วยแค่นั้นเองแต่เขาไม่ได้มีบทบาทส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้ามาทำคดีเชื่อมจิตเลยถ้าคุณเห็นไลฟ์นี้ควรหยุดพฤติกรรมนี้นะคะอ้อไม่ได้ต้องการทำร้ายคุณแต่ก็ต้อง save ตัวเองว่าเราไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันอ้อไม่ได้เกี่ยวข้องกับพ่อคนนี้เลย
ช่วงนึงเห็นว่าอ้อฉ่ำเลยเหน็บอ้อดีเลยตอนนี้ทำไมมาแอบอ้างอ้อแล้วอ่ะ คุณก็ไปหาคนที่ คุณอวยอ่ะให้เขามาสนับสนุนคุณสิให้เขามาช่วยคุณสิ คุณไม่ชอบอ้อนี่ทำไมคุณเอาอ้อไปโหนแบบนั้นจริงๆอ้อไม่ได้อยากจะให้ค่าหรืออะไรให้มันมีแสงหรืออะไรมากมาย แต่เราก็ต้องพูดไว้ตอนนี้ว่าถ้าบุคคลนี้เอาอ้อไปแอบอ้าง เอาทนายนันชัยไปแอบอ้างเอาพี่หนุ่มไปแอบอ้างเอาอี้ไปแอบอ้างหรือคนในอเวนเจอร์ที่ทำเชื่อมจิตไปแอบอ้างเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรกนะคะเขาแค่เป็นคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์ ออกมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เสพข่าวเหมือนคนทั่วไปค่ะเหมือนคนทั่วไปที่เป็นประชาชนที่ออกมาไลฟ์หรือว่าพูดคุยเรื่องเชื่อมจิตที่ไม่ได้เห็นด้วย แค่นั้นเองแต่เขาไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มี บทบาทหรือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้ามาทำคดีเชื่อมจิตเลยนะคะแต่ถ้าคุณเห็นไลน์นี้ คุณควรหยุดพฤติกรรมนี้ นะคะ เพราะว่าคลิปเสียงคุณมันชัดมากที่คุณอ้างถึงพวกเรา นะคะพี่หนุ่มทราบแล้วทนายเปียกทราบแล้วอ้อทราบแล้วอีทราบแล้วอย่าทำอ้อไม่ได้ต้องการทำลายคุณนะแต่อ้อก็ต้อง save พวกอ้อเองว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะอ้อไม่ได้เกี่ยวข้องกับพ่อคนนี้เลยนะคะ
ซึ่งจากการไลฟ์ดังกล่าวของต้นอ้อนะคะก็ได้มีชาวเน็ตค่ะนำคลิปไปเผยแพร่ต่อเป็นวงกว้างนะคะงานนี้ทางทีมงานของ TOP DARA ค่ะก็ได้เข้าไปส่องคอมเมนต์ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนนะคะมีการชี้เป้าว่าบุคคลที่ต้นอ้อพูดถึงนั้นคือใครค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อที่ทำตัวอยากเป็นนักข่าวใช่ไหมครับปากก็แซบแซะเก่งอยู่นะ พ่อน้องจุดจุดจุดคนนั้นแน่นอนใช่ไหมคะใช่พ่อนอพอไหมคะและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่ามีแสงตอนไปถามทนวยแล้วมีปะทะคารมจำได้ ซึ่งจากคอมเมนต์ต่างๆนี้เองนะคะหากเป็นคุณพ่อที่มีเรื่องปะทะคารมกับทนวยหรือทนายธรรมราชสารปัญญาทนายความของกลุ่มเชื่อมจิตนะคะซึ่งเคยเป็นข่าวดังก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2567 นะคะที่ทางพ่อแม่ของเด็กชายเชื่อมจิตวัย 8 ขวบนะคะรวมถึงทนายธรรมราชทนายความของครอบครัวเชื่อมจิตได้มีการไปที่กองปราบนะคะและให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็ก 8 ขวบโดยระหว่างที่ครอบครัวเชื่อมจิตนะคะกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็ได้เกิดเหตุชุลมุนระหว่างทนายธรรมราชกับยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะที่หลายคนรู้จักในนามพ่อน้องเพชรพ่อเด็กชายที่เคยมีประเด็นจากการที่ลูกชายนะคะออกมาพูดพาดพิงถึงเด็ก 8 ขวบให้ไปตั้งใจเรียนค่ะโตมาจะได้ไปช่วยพ่อแม่เนี่ยหาเงินและไม่ใช่มาอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าค่ะซึ่งในวันนั้นนะคะพ่อน้องเพชรค่ะพยายามไลฟ์สดนะคะถามคำถามต่างๆนานากับครอบครัวเด็กเชื่อมจิตจนทำให้ทนายธรรมราชนะคะเดินเข้ามาพูดว่าผมเห็นคุณพูดถึงผมในโซเชียลในหลายรอบแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้มีอะไรก็ถามผมมาสิโดยทนายธรรมราชนะคะก็มีท่าทีฉุนจัดค่ะจนเกือบวางมวยกันหน้ากองปราบเลยทีเดียว ซึ่งจากเรื่องนี้เองนะคะทาง TOP DARA ค่ะก็ได้ตามไปส่องที่ TikTok ของพ่อน้องเพชรนะคะซึ่งก็มีหลายคลิปด้วยกันค่ะที่ทางคุณพ่อนะคะได้มีการพูดถึงดราม่าของกลุ่มเชื่อมจิตจากนั้นล่าสุดค่ะก็ได้มีผู้ใช้ TikTok เผยแพร่คลิปจากไลฟ์สดของพ่อน้องเพชรนะคะที่มีการพูดถึงเรื่องพาดพิงใครในไลฟ์โดยในคลิปดังกล่าวค่ะพ่อน้องเพชรนะคะมีการกล่าวว่าตนไม่เคยเอาใครไปไลฟ์ว่าหรือทำอะไรให้เขาเสียเรื่องส่วนตัวของตนก็กลายเป็นเรื่องสาธารณะได้ยังไงก็ไม่รู้ตนพูดได้แค่นี้อะไรที่ตนทำผิดก็ยอมรับผิดเรื่องในอดีตที่ผ่านมาตนมีหลักฐานหมดแต่เดี๋ยวไว้จะเปิดให้ดูซึ่งตนเชื่อว่าหลักฐานที่ตนมีทุกคนจะเห็นใจตนเลยแหละแต่ที่ยังไม่เปิดเพราะเลือกครอบครัวค่ะ
ไม่ตอบโต้ดีกว่า นะครับเราไม่เคยเอาใครขึ้นไปไล่ว่าหรือว่า เอาใครขึ้นไปทำอะไรให้เขาเสียนะครับบางทีมันเป็นคือเรื่องส่วนตัวเราอะมันกลายเป็นเหมือนกับมันกลายเป็นเรื่องสาธารณะได้ไงก็ไม่รู้ นึกออกไหมครับผมพูดไว้แค่นี้นะดีไหมพูดตรงไหม นะครับเพราะว่า ผมเลือกที่ผมจะอยู่กับครอบครัวว่าอย่างผมทำผิดเนี่ยผมก็ยอมรับผิดนะ ผมก็ไม่เฉยนะผมก็ยอมรับผิดเรื่องในอดีตที่ผ่านมาอะไรเงี้ย นะครับหรือว่า คุณต้องดูหลักฐานอะผมมีหลักฐานหมดแหละนะแล้วถึงวันหนึ่งถ้าผมไม่ได้อยู่ตรงในบ้านตรงนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเพราะว่าอันนี้มีน้อง นะครับแล้วก็มีเด็กก็ไม่อยากเล่า อันนี้เข้าใจเนาะอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ นะครับกลางวันก็ได้เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดูให้หมด ดีไหมแต่วันนี้ผมขอพี่ๆนิดนึงเพราะว่ามันมีน้องอยู่ก็ไม่อยากเล่าให้ฟังโลกโซเชียลมันก็ใจอย่างที่พี่บอกแหละนะครับ แต่ว่าผมเชื่อหลักฐานที่ผมมีอยู่อะนะครับมันทุกคนจะเห็นใจผมเลยแหละ เพียงแต่ว่าผมมองว่าที่ผมไม่เปิดเนี่ย เพราะว่า ผมด้วยครอบครัวแล้วผมก็ไม่อยากมีปัญหากับใคร ผมถึงไม่เปิดหลักฐานอันนี้
จากนั้นนะคะก็มีอีกคลิปค่ะที่ทางพ่อน้องเพชรนะคะได้ไลฟ์สดขอบคุณคนใต้และก็ชาวสุราษฎร์ธานีที่ให้กำลังใจและมีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวถึงกับร่ำไห้ออกมาค่ะ
ขอบคุณพี่น้องคนใต้ทุกคนนะครับที่เอ็นดูผมขอบคุณคนใต้ที่รักผมนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุราษฎร์นะครับที่ให้ใจพ่อน้องเพชรนะครับ สัญญานะครับว่าจะไปหาแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่น้องสุราษฎร์ทุกคนนะครับทุกคนนะแชร์คลิปนี้นะครับให้พี่น้องที่ชาวใต้นะครับทุกคนนะครับ ผู้ชายคนนี้ครับให้ใจจริงๆ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องชาวใต้ทุกคนคนไทยทั้งประเทศนะครับ พี่น้องทุกประเทศไทยนะครับ เราสู้ไปด้วยกันขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะขอบคุณใจส้มนะครับขอบคุณของขวัญนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่น้องชาวใต้ที่รักผมครับผมรักทุกคนนะครับขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตขอบคุณในวันนั้นที่ยืนอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็มีพี่น้องชาวใต้พี่น้องในประเทศไทยทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พ่อน้องเพชรนะคะออกมาไลฟ์สดล่าสุดจะเกี่ยวข้องกับทางที่ต้นอ้อไลฟ์สดเดือดหรือไม่นะคะแต่คอมเมนต์ของชาวเน็ตส่วนใหญ่ล้วนโยงชี้ไปเห็นว่า2เรื่องนี้เกี่ยวข้องกันค่ะไม่ว่าจะเป็นประเด็นคือไปขอค่าใช้จ่ายหรือเปล่าครับอยากรู้ว่าอ้างถึงทีมอเวนเจอร์จริงไหมลองออกมาตอบเรื่องคลิปเสียงที่ทักไปขอค่าใช้จ่ายไปกองปราบมาหน่อยสิคะแอบอ้างพี่หนุ่มไหมคะและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าเคยเห็นไปร่วมไลฟ์กับกลุ่มนายแม่แต่มาใช้ชื่อคนหนึ่งคนคุณเปลี่ยนสีเก่งมากค่ะ ก็เรียกได้ว่าทำเอาต่อมเผือกกระตุกไม่หยุดนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องที่ต้นอ้อเป็นหนึ่งพูดถึงนะคะจะเกี่ยวโยงกับพ่อน้องเพชรจริงหรือไม่ยังไงก็คงต้องรอติดตามความจริงให้กระจ่างกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ